แต่ลงไปเบิ่ง มันสิไปได้บ่ล่ะเฮา ก็คือ หลุมมันลึกมากเลย ประเด็นมันหลุมมันลึกมากเลยครับ เห็นไหม มันมีหลุมข้างหน้า ไม่รู้เราจะไปได้ไหม ทีนี้ถ้าเราหวนกลับ ฝั่งโน้นดูถ่ายไปดูฝั่งโน้น ครับมันอยู่กลางป่าน้ำมันเราคงจะหมด เพราะว่ามันเหลืออีกแค่ไม่ถึงกิโลจะถึงหมู่บ้านผม มันมาเจอร่องน้ำลึกขนาดนี้ เอ๊ะเราจะทำยังไงดี แต่เราตรงนี้มันไปได้อยู่ มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่า ร่องลึกมาก นะครับร่องลึกมาก ตรงนี้ไม่ลื่นลงตรงนี้ครับนี่ ไม่ลื่นลงตรงนี้ได้เลย เราจะไม่ให้รถเราลื่นลงมา นี่เราจะไต่ตรงนี้เราจะไต่ข้ามเลย ภาวนาว่าไม่ให้มันลื่นลงมา เนี่ยมันจะได้ ลื่นลงมาก็ให้มันเหยียบ ได้ไหม ค่อมมานี่เลยคือเราจะลงล่างไหม ถ้าเราลงล่างน่าจะได้นะรถเรา เราก็ไต่ขึ้นนี่ไป ได้ไหม
อืม
คือวิ่งลงมานี่เลยไง พี่ก็มันเอียงออกมาใช่ไหม
อุ้ยมันลึกอยู่
ถ้าเราคล่อมมากลัวมันลื่นลง ประเด็นมัน แล้วไปวิ่งรถมาเนาะ ไปวิ่งรถมาดูเลยถ้ายังไง ดูทางให้หน่อย
ได้ไหม เนี่ย
ไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูน่าจะไต่มาตรงนี้ จะไต่มาแบบนี้เลยนะ
เอียงเอียงก็ได้ถ้ามาถึงตรงนี้นะ
มันจะไม่ตกตรงนั้นสิวะ
หลบรถเนี่ย
ครับบอไม่เอารถไม่ขับนี่ละขับบ่ได้ยังไง
แล่นข้างหนึ่งเนาะ โอ้ ไปได้บ่ล่ะ
มันได้บ่ล่ะไอ้โก
ฮะ
มันได้บ่ล่ะ
ไหม
มาเลยมาเลย
ดูฝั่งนี้หน่อย
โอ๊ยเดี๋ยว อืม อืม ทางนี้ โอเคทางนี้
โอ้ได้ไหม ตรงนั้นมันติดนิดเดียว ลองดูก่อน ได้ไหม
เป็นไง
ได้อยู่นะ ได้อยู่ไม่เป็นไรนี่ตรงนี้มันติดนิดเดียวครับตรงนี้ ไม่โดนตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โดนตรงนี้นิดเดียวเนาะเมื่อกี้เลย ไหม
อืม
เดี๋ยวไอ้แปะบอกโจ๊กก่อน เดี๋ยวพอเอาจับไปขึ้นเขาไปคืนเขาแป๊บนึงครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนั้นตรงที่ติด นี่ตรงนี้เห็นไหม เมื่อกี้เราลงมาตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้ได้
อืม
เอียงไม่ติด นะครับไม่ รถเราลง
ซาเล้งซาเล้งเมื่อกี้เกือบคว่ำ
พอมาตรงนี้ เหยียบคว่ำเหรอ
อืม
พอมาตรงนี้นะครับถ้าผมมาตรงนี้ รับรองท้องอ่างผมโดนตรงนี้แน่นอนใช่ไหม เดี๋ยวทำให้เขาก่อนจะได้จอดไปคืนเขา แต่ว่าถามว่ามาได้อีกไหมสงสัยมาไม่ได้ครับเพราะมันคนละเหลี่ยมกัน ไอ้รอบนี้ตูดมันเหิน ก็เจ๋งนะ ตูดมันห่างนะครับตูดมันสูงดูครับแต่ ตูดมันสูง แต่ว่าถ้ามารอบหน้าหัวมันดอมลง ยังไงมันก็ต้องติดอยู่แล้วครับนี่เมื่อกี้มันติดตรงนี้เนี่ย นี่ถ้าเราติดตรงนี้ ตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่ พวกเลยนี่ รถโอ้โห เรา มาตรงนี้เรามาตรงนี้เมื่อกี้เราหักขึ้นมาใช่ไหม พอมาถึงตรงนี้หักขึ้นมาล้อมาตรงนี้ครับแต่มันติดตรงนี้เหมือนเดิม นิดนึงครับเพราะว่ามันต้องหักเหลี่ยมมา หักขึ้นมาถ้าลงตรงนั้นติดตรงนี้แน่นอนครับนี่เนาะ เดี๋ยวจอดไปคืนเขาแป๊บนึงนะ เราไปดูข้างหน้าว่ามันยังจะไปได้อยู่ไหมแต่ว่ามันเคยติดอยู่ตรงนี้ตรงเดียว ขึ้นรถเลย โอ้งานเข้าเลยครับทุกคน แย่เลยเราถ้าเรากลับไปนะ เนี่ยดูเกณฑ์น้ำมันผมไม่ได้โกหกนะครับ นี่วันนี้เลย วันนี้ถ่ายเกณฑ์น้ำมันนะแดงแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ได้โกหกกันก็คือถ้าเรากลับไปโอ้อีกไกล เมื่อกี้ซาเล้งเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ย
เกือบคว่ำเพราะ
เกือบคว่ำ
ไม่มันไม่อันนั้นหรอก
มันเป็นยังไง
มันเอียง
เอียง
มันเสียว
แกงมาได้เนาะ
ขวาขวา
ไอ้ซาเล้งไม่เท่าไหร่ไอ้เราเนี่ยสิ
ขวาขวาเออ
น่าจะถามตัวเองว่ามาทำไม
อืม
เนาะ ป้าเปล่า
โอ้ยอันนี้ไปได้ไหมเนี่ย
ได้ตรงเนี้ย
เหรอ
นี่ครับมันไม่ดีทั้งเส้นแหละตรงนี้มันจะเป็นระหว่าง คือจุดเนี้ยอ่ะเดี๋ยวไปอีกมันจะมีทางลาดยางครับ ก็คือ ตอนนี้ อ่ะ ครับนี่ ก็คือผม เราก็ประสานไปด้วยเลยแหละ ครับก็พอดีเนาะก็ถือว่าเราเป็นการประชาสัมพันธ์ไปเลย ก็ถนนเส้นนี้พวกรถบรรทุกที่ว่าวิ่งเคยวิ่งมา ก็รู้ดีอยู่แล้วครับ มันจะมาหน้าวัดน้ำทิพย์ จะออกไอ้เส้นทับไพวันผาสามยอดนะ มันจะเป็นเส้นผาเสด็จ นะครับ เส้นผาเสด็จโนนเมืองตรงนี้ ใครมา ก็คือรถบรรทุกมันไปไม่ได้ มันจะตกตรงร่องตรงนั้นแน่นอน
ตรงเนี้ย
มันจะเป็นระหว่างรอยต่อ เดี๋ยวเราไปจอดข้างหน้าดีกว่า เป็นระหว่างรอยต่อ ของวัดไอ้ของไอ้อำเภอผาขาว แล้วก็ จังหวัดเลยเนาะ คือซึ่งตรงเนี้ยมันจะพูดจริง ๆ มันก็เป็น เหมือนกับว่าทา
มีมอไซค์มา
งอบต.ไม่คุยกันนี่ไงว่าจะทางทำถนนนี่ มันเขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันไม่สุดกัน เนาะ ไปจอดคุยกันเลย เรามาถึงแล้วก็คือปกคนเมืองหนาวเนี่ยนี่ ไม่ใช่ว่ามันขี้เหร่ขี้ร้ายเนี่ยดูถนน คือถนนตรงเนี้ย คือห่างจากหมู่บ้าน ผาสามยอด หมู่บ้านผาสามยอดก็ประมาณ ถ้านับจริงไม่เกิน2 กิโลเมตรไม่เกิน2 กิโลเมตรก็คือ มันจะเป็นระหว่างรอยต่อ ถ้ารอยต่อของผาขาวจริงมันอยู่หลังภูลูกนี้ครับ เขาลูกนี้ก็คือเขาผาสามยอด คือระหว่างรอยต่อนี้ที่คนเมืองหนาวเทียบ ที่คนเมืองหนาวเทียบ คนเมืองหนาวเทียบก็คือเทียบจาก GPS เทียบระหว่างรอยต่อของจังหวัดหนองบัวลำภูกับจังหวัดเลย ที่พูดได้ก็คือผมเทียบจากเส้นรอยต่อของ เส้นแดนของ GPS ก็คือดาวเทียมแผนที่เป็นหลัก ดาวเทียมแผนที่มีความละเอียดนะครับ มีความละเอียดทั้งถึงเรื่องของไอ้เส้นระหว่างรอยต่อจังหวัด และก็ระหว่างภูเขากับเส้นอะไรมันเขามีรายละเอียดหมด แต่ทางตัวนี้เป็นทางหลวงชนบทก็จริง แต่คือเส้นระหว่างรอยต่อมันอยู่ตรงนู้น นะครับ อยู่หลังภูลูกนี้คือเป็นเขตของ ไอ้หนองบัวลำภูหมดเลย นะครับ ถ้าออกรอยต่อตรงนี้ไป แต่ตรงนี้คือมันจะกินมาทางฝั่งของจังหวัดเลย แต่ทางซึ่งเป็นทางของหนองบัวทำมาถนนตรงนี้ เข้าใจนะครับ ถนนหนองบัวทำมา ซึ่งถ้าไปตรงนี้มันจะเป็นออกไปของจังหวัดเลยนี่ครับ ตรงนี้ ซึ่งถนนมันจะพังทุกปี นะครับ พังทุกปีเพราะว่า ถนนลาดยางมันทำมาถึงแค่หน้าวัดน้ำทิพย์นี่ตรงนี้เอง นะครับ วัดน้ำทิพย์นี่ก็อยู่แล้วอยู่ในเขตของ จังหวัดเลย ผมเอาจากดาวเทียมนะครับ ทุกคนต้อง ผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยคือผมเอาจากดาวเทียม ดาวเทียมก็คือเป็นแผนที่จังหวัดแผนที่ของภูมิประเทศเรา แผนที่จริงๆมันจะตัดตรงนั้น ตัดตรงหลังเขาตรงนี้ไป วัดภูโค้งนะอยู่ของจังหวัดหนองบัว แต่หน้าวัดนะเป็นของจังหวัดเลย แล้วมันก็จะตัดไปหาผาสุก นะครับแผนที่จังหวัดเลย ตัดไปหาบ้านสุก นะครับ ถึงเป็นเขตจังหวัดเลย ผมก็เลยถึงพูดถึงว่า ซึ่งทางถนนตรงนี้ทางฝั่งหนองบัวทำมา จากผมสังเกตมา หนองบัวทำมาปุ๊บ แล้วถนนตรงนี้ไปเนี่ยจะเป็นของจังหวัดเลย เป็นของจังหวัดเลยก็คือ เราพูดถึงว่ามันเป็นระหว่างรอยต่อมันพังนะครับ ไม่ได้ว่าเขาไม่ทำทาง คือมันอยู่ระหว่างรอยต่อแล้วเรารอยต่อทุกที่เลย มันจะชอบเป็นแบบนี้ อย่างตรงนี้มันเป็นมาตั้งนานแล้วเพราะมันเป็นน้ำซะน้ำเซาะ น้ำเซาะก็คือน้ำเป็นตรงนี้เลยครับน้ำตรงนี้คือไหลไปนู่นหมดเลย คือไหลมาจากเขาบนเขาเนี่ยน้ำทิพย์เนี่ยก็ไหลไปนี่ฝั่งนี้หมดเลยเพราะว่าทางนี้ถนนลาดยางมันก็ไปสุดตรงนี้ตรงเสาที่เราเห็น นะครับ ก็โอเคนะครับผมก็คนหมายสันดิ Channel ครับคือ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ ผาขาว แต่เรามาเจอปัญหาถนนพังก่อน ที่คุณเมืองหนาวพูดไปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่คือผมจะพูดอะไรหรือถ้าเราทำคลิปอะไร เราจะเอาความจริงเป็นหลักแล้วก็เอาความถูกต้องเป็นหลักเราถึงจะพูดได้ ถ้าไม่เชื่อผมไปดูนะครับใน GPS search ดูเลยวัดน้ำทิพย์นี่ อยู่ในระหว่างรอยต่อของจังหวัดเลยหรือ ระหว่างรอยต่อของหนองบัว และวัดภูโค้งอยู่ในเขตของหนองบัว หรือหนองบัวลำภูหรือจังหวัดเลย ก็ไป search ดูนะครับจะได้เข้าใจว่าที่ตรงไหน แดนตรงไหนเป็นฝั่งของจังหวัดอะไร ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับผมเราก็ต้องศึกษาด้วยฝากไปถึงพี่น้องทุกคน เพราะว่าเขตระหว่างรอยต่อมันคุยกันยากอย่างจะขอไฟจังหวัดเลย ก็ขอไม่ได้นะถ้ามันอยู่จังหวัดหนองบัวต้องขอหนองบัวลืมพูดไปที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าวัดน้ำทิพย์นะครับวัดน้ำทิพย์ก็ เป็น ผู้อุปถัมภ์วัดและผู้ดูแลในเขตนี้ก็ของหลวงปู่เกรียงไกรโคสธรรมโม นะครับก็อยู่ในเขตของท่านที่ว่าสร้างวัดสร้างอะไรเนาะ นี่ครับวัดน้ำทิพย์ก็เป็นแบบนี้ ก็มีพญานาค ก็มีโอ้ก็สวยงามจะอยู่หน้าภูผาสามยอดเลยนะครับผมลืมโปรโมทไปโอเคขอบคุณครับ